สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกๆท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวชาวนามื้อนี้สาวกุ้งกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไป คุยผักขี้ส้มกระดังขมเนาะพี่น้องกะไปกับคู่หูของสาวกุ้งนั่นแหละเนาะหลายๆคนกะถามหาเฮาบ่ได้ลงคลิปนำกันเฮิงเนาะพี่น้องกะ ที่บ่ได้ลงคลิปนำกันเฮิงกะ ต่างคนก็ต่างเฮ็ดห้องน้ำเนาะพี่น้องกะสาวเข่งเพิ่นก็อยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สร้างเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นก็ยากลูกสาวกุ้งก็อยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหาอยู่หากินให้แหละพี่น้องแล้วก็ต่างคนก็ต่างบ่ได้มาหากันเนาะเฮาก็เลยแบบว่า บ่ได้ลงคลิปนำกันมื้อนี้แหละพี่น้องเฮาก็สิมาลงคลิปนำกันเนาะป้าพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะเฮาก็สิพากันไปเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง แต่ลงคลิปนำกันเลยเด้อวันนี้
<laughs>
เขาก็ไปนำกันอยู่เนาะแต่ว่าเวลาถ่ายคลิปเขามันบ่ตรงกันเนาะพี่น้องมาแป๊บเดียว
มาหากันแป๊บๆแต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปคุยผักดางขมเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ใส่แกงเขียดแต่ว่าบ่ได้มีเขียดดอก
ว่าเอ๊ะเนาะ เป็นยอดไม้เนี่ยว่าได้ยอดไม้
ว่านนี้เจ้าเข่งเพิ่นไปหาหน่อไม้เจ้ากุ้งก็บ่ได้ไปนำเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็คือเห็นหั้นแหละอยู่เฮือนวานนี้ ใช่บ่อนเอาค่ะ ลงมาสู่เสาเข่งอยู่ใต้พี่น้อง คันมีเขียดนะแกงใส่เขียดก็แซ่บพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่มีเขียด ก็สิเอามาหนึ่ง
แหนงหน่อไม้
ตำแจ่วฮะ
แหนงหน่อไม้
ใช่
เออเป็น
หน่อไม้ผ้าบ้าน ป้าผู้พี่น้องเฮ็ดแล้ว แม่นหน้าเขียวๆนะคะ ใส่หมดหรือ
โอ้โหมันจะใหญ่ตลอดเนาะ เนี่ยมันน้อย
ต้องมาคั่วตอนแรกมันจังห่มถ้าเป็นอันนี้
ๆบรรยากาศดี
เมื่อนี้กะลมอยู่พี่น้อง แต่ว่ามีแดดเนาะ หนาวแต่นะ
ประสาทเลย
หนาวบ่แหง โนนพีปะซ่า ปะซ่าน้อย ใหญ่แล้วบ่ ป้างามอหลีพี่น้อง พี่น้องป่องปายตอนนี้สาวกุ้งกับบริถือค่าตั้งกล้องมาเนาะพี่น้องลืมอยู่เฮือนผู้แหละสาวเข่งเพิ่นก็เร่งไว้ไว้ไว้เพิ่นว่า
ขาตั้งกล้องเขากับเป็นอันที่
ค่าตั้งกล้องสาวเข่งกะมันเพแหละพี่น้อง
เห็นในสตอรี่แล้ว
เอออาการมันบ่ค่อยดีปานใด ตอนนี้ก็จะให้เจ้าเข่งเพิ่นเสียก่อนเนาะ เขาเอิ้นว่าเสียเอาควยเอา งามอีหลีพี่น้อง
เขาเอาไปขายเนาะ
เบิ่งแหน่ ยังอ่อนๆหนึ่งอะโก้ยเขาบ่เห็นซื่อๆดอก
บ่มันบ่แบบเป็นราคาปานใด
บ่ นี่แหละพี่น้อง งามๆ โอ้ สาวเข่ง ให้สาวเข่งเอาก่อน ฮะ
อันนี้ผักหยังวะ อันนี้ผักขี้ส้ม
ผักขี้ส้มอันนี้ ถ้าผักดางขมมันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง คล้ายๆ กัน แต่ว่ารสชาติมันสิบ่คือกันพี่น้อง
อันนั้นอยากขมเนาะ อันนี้
ตัวนั้นขม ตัวนี้ส้ม
เอาแต่ตัวเป็นด่างใหญ่เนาะ เขียวงามอันนี้
งามอีหลี
มันยังบ่อยากเป็นด่างใหญ่เนาะ เฮาก็เอาพอได้ไปใส่แกงใส่หยังค่ะ พอนึ่งกินกับแจ่วพริกพี่น้อง พอได้อันเหยาะข้าวลง <laughs> เวลาบ่มีของกินหั้นนะ นี่เขียวๆ มันยังเป็นบ่ใหญ่เนาะ ยังอ่อนๆ อยู่เลย
หลายอีหลีพี่น้อง แถวนี้ก็สิเป็นกอหน่อไม้ กอหน่อไม้หยังเกาะอันนี้ค่ะ
กะสะ
เออ หน่อไม้กะสะ มีแต่บ่อนงามๆ เบิดแหละพี่ ป้า พี่น้อง เบิ่งแน่บ่อนเขาขุดกะปู เขาขุดกะปูพร้อมนี่ ได้ยินแต่น้องแพรวาแหละ เพิ่นว่าเพิ่นมาหาควายเอาแถวนี้แหละเพิ่นว่า ผู้พี่น้องมีแต่ผัก ผู้เขียวอุ้มทุ่มอยู่ผู้ หลายอีหลีพี่น้องผู้ ป้า หลายเกิน ถ้าทางเหนือเขาฮู้นี่เขาสิหลั่งลงมาควายเอาเลย เขาบ่ฮู้ซื่อๆ ดอก อันนี้สาวกุ้งกะหากะมานำสาวเข่งครั้งแรกเนาะพี่น้อง
หากะเคยมา
หากะเคยมา
ใหญ่ให้มาบ่หานมา นี่ผักดางขมบ่นี่
ไหน
นี่นี่
เออ นี่ผักดางขมนี่ นี่
แม่นติ
เออ นี่พี่น้อง อันนี้คือผักดางขมเนาะ คนเฒ่าเขาสิมักกินโตขม คล้ายกันแต่มันบ่คือกัน
ใส่แกงเขียด ยากเด้พี่น้องเอ้ย เพราะมันหลายโพด บ่มีบ่อนนั่ง เลือกบ่ถืกเนาะ เลาะไปอีกก่อน
สาวเข่งเลือกหลายเด้อพี่น้อง สาวเข่งเพิ่นเลือกหลาย
ทางใดเนาะ เมื่อกี้นี่เห็นอยู่
เด้นี่ นี่นี่ เลือกหลายจนเลือกบ่ถืก ก็เสียดายผักขะส้มเด้ เอาเด้อขุดเลย ฮูกะปู เอาแล้วเด้อกะปูกะ
ยังอันนี้ เออ จุก <laughs> ตื่นเด้
จุก จุกจี่ ดีไอได้พี่น้อง
จะหน่อยก็สิไปขุดจุกจี่
จุกจี่ดีไอ
เอาบ่เอา
บ่ได้ถืก
ตัวเดียวนะ
โอ้ย นาทีเอามีดเนาะ มา มา นี่พี่น้อง ถ้ามันใหญ่กว่านี้แฮ่งสิคั่วม่วน อันนี้มันยังบ่ใหญ่คักปานใดเนาะ ขาตั้งกล้องก็ลืม ถ้าบ่ลืมขาตั้งกล้องนะ ใช่แน่พี่น้อง อันนี้เปลี่ยนกันจับ ตอนแรกกะมาได้ครึ่งทางแล้วกะคิดออกแล้วว่าขาตั้งกล้องลืม แต่ว่าสิมาเอาของเซาเข่งบ่ฮู้ว่าของเพิ่นสิอาการหนักปานนี้ ถึงขั้นโคม่าเลยของเซาเข่ง ถ้าเป็นคนก็ได้เข้าห้อง ICU พี่น้อง
จนเอาอันไม้สอดใส่บ่จักส่ำใด
จนเอาน็อตพัน
บ่มีฮอดน็อตหันน็อตใส่ก็เลิกมันบ่มีอัน เขาเอิ้นอิหยังนะอัดทางหลังมันนะ
งามคัก งามอันนี้พี่น้อง เอามาหาหนึ่งกินกับแจ่วหมักพริก แจ่วตำแจ่วหมักกอกพี่น้อง แจ่วหมักกอกแล้วก็หนึ่งผักอันนี้กิน โอ้ยมันน้อยมันหลดคั่วยาก เขาบ่เก็บไปขายเนาะ
จักตู้ใส่เราคือบ่ซื้อเนาะ
ทำอีปามฮู้จักมันมาคั่วเอาเบิดเลย
โอ้ยก็ฮู้หั้นแหละเขาฮู้เบิดที
ฮู้บ่
ป้านอมบ่ซื้อก็จบในหั้นแหละเขาก็ได้สองแม่ค้าหนึ่งบ้านเรา
ยันรถตลาดมันบ่แล่น
คันเอาลงสวรรค์น่ะสิได้ขายอยู่ดอก
ร้านอันบ้านเฮาแบบอันยังบ่ซ้ำบ้านนากอยเนาะ บ้านนากอยหั้นรถตลาดเขาฮอด
บ่กับการหาอยู่หากินเขามันนั่นน่ะ มันง่ายกอหน่อไม้ก็หลาย
เขารู้
บ้านเราจักสิไปหาแถวใดหน่อไม้
หาหน่อไม้ขาย หาสิกินยากๆยามแลงเนาะ
บ้านนากอยเขาแบบ เป็นบ้านพัฒนาแหละหั้นนะ มีรถตลาดแล่นลงสวรรค์อีกบ้านเราบ่มี
พัฒนา
มีแม่ค้าสองคน บ่มีรถที่แบบว่าสิแล่นออกไปสวรรค์หั้นนะให้แม่ค้าไปขายอยู่สวรรค์
รถตลาดเข้าบ่ฮอด
ของบ้านเราแม่ค้าบ่มีเนาะ แต่ร้านค้านี่หลายบ่
ร้านค้านี่แบบ แต่ทางเหนือก็บ่มีคือกันร้านค้า คือร้านสารัญญาก็บ่ได้มีของกินนะมีแต่ไข่ต้มกับลูกชิ้นเท่านั้นบ่ได้มีจาน อยู่ใต้นี่หลายแน่อยู่ใต้ เจ้าเข่งสิบ่ได้พักขี้ส้มเลยพี่น้อง มันจะจับกล้อง
เอาลายบันไดเด้เอาก็ได้
เอาพอหนึ่งแล้วก็พอแล้วเนาะ
เขียดก็ตายไปเลย
เขียดข้างไว้แจ่วก็ตายเบิด
จักมันเป็นหยัง
จักมันเป็นหยังจังตาย
ว่าสิแกงกินตอนเที่ยงมื้อนี้ เบิ่งมื้อเช้านี่เพิ่นว่า คาซี่กระดูกกระแดอยู่ <laughs> ก็เลยอันเฮ็ดตากแห้งเอือบตากแห้งไว้ทอดกินซะ เอาเขียดตายไปแกงบ่แซ่บ
ทอดกินกับตำบักหุ่งให้สร้างอีก
<laughs> ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้เนี่ยอาหารหลัก
อยู่เนื้อตำแต่บักหุ่งให้สร้างกิน FC จนแซวพุ่นแหละ
ไปกวดเบิ่งบ่มีเลือดแล้วสร้างบ่ <laughs> เลือดเป็นเม็ดเลือดขาวหมดเลย
สร้างบ่มีเลือดแล้ว จำไปเกี่ยวข้าวรับจ้างแกงมักกะฮอยอีกแล้วเนาะ โอ้ยมันยังน้อยโพดพี่น้องเอ้ยอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ พอดีเอาเลย มีคนมาคุยผมได้
เออเขาก็เอาไปใส่แกงใส่หยังนั่นแหละ
ไปหาเขียดมาแกงเลยเนาะไปปะ
ไปก็ไปอยากไปขวัดหูค่ะลงห้วยหายอมแล้วบ่ได้
พอดีได้นะไปมื้อน่ะ
ได้เขียดอันกรอบเดียวนะถ้วยมักตูมน้อยอะนะ
เขียดยังบ่ได้เข้าหู
ว่าบ่พื้นว่าขัดคุมมันอยากไปอยู่
หอดยามมันจะก่อน
หากเขาขุดหูก็ได้อยู่ใด
ขุดหูหาหมวด ขุดในหูหาหมวด จะกินก้อยกุ้งพี่น้องผักอันนี้กินกับก้อยกุ้งก็แซ่บ ไปสอนกุ้งมาก้อยเนาะ จักสิไปสอนอยู่ไส
บ่มีหอยบ่เนาะแถวนี้เอ้ยหมูมาจัดการแล้วเนาะ ครัวคันก็จะ
แน่นี่ผักกระดังคมเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง แต่ว่ามันยังน้อย นี่พี่น้องผักดังคม ใบมันก็สิยาวกว่าใบผักขี้ส้มอีก จักสิไปหากินหยังแต่ละมื้อให้สร้างกินพี่น้องอุกใจ หากบ่มีบ่อนเอาค่ะ มื้อนี้ฮะ ย่านจะได้กินหนึ่งผักขี้ส้มเด้อมัน กินหนึ่งผักขี้ส้มได้มัน ตอนนี้สาวกุ้งกับสาวเข่งก็เก็บผักขี้ส้มดางขมแล้วเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะของสาวกุ้งพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นของสาวเข่งล่าเนาะ ป้า งามดีของเพิ่น
งามมันแต่มันเหี่ยว
เบิ่งเนี่ยพี่น้อง งาม
เก็บแต่หึงเลย พญาเลือด
เพราะว่าด่างมันยังน้อยพี่น้อง มันก็เลยแบบเก็บเหิงจั่งได้ คันด่างใหญ่อะ เก็บคราวเดียวก็ได้เต็มคุอันนี้แหละเนาะพี่น้อง นี่เนาะ ตอนนี้เฮาก็สิพากันเมือเลยพี่น้อง มันแดดแล้วเนาะ เพิ่นยังสิอัพสตอรี่อยู่เด้อพี่น้อง
มีสัญญาณ
ก็มาเก็บบ่ได้ไกลดอกพี่น้อง มาเก็บในแคมบ้านเด้ ย่างเข้าไปหั่นก็เป็นกลางบ้านแหละเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวกุ้งก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องลูกสาวชาวนาแน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง สำบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง